นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยอยู่ผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail เช่นเคย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 3.7 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch 3.7 ก็ได้มีการเพิ่มตรงฝั่งของเนื้อเรื่องหลักเข้ามาเนาะ ซึ่งน่าจะดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่งท้ายของ Amphoreus แล้ว แล้วก็จะมีทางฝั่งของคอนเทนต์ใหม่ก็จะเป็นทางฝั่งของคอนเทนต์สงครามเงินตราเอาจริงมันก็คือ Simulate Universe ที่มันเล่นง่ายแล้วก็สะดวกกว่าแหละเนาะสำหรับโหมดนี้เนาะถ้าให้นึกถึงคอนเทนต์ก็นึกถึงคอนเทนต์ทางฝั่งของคอนเทนต์ collab อย่างของ Fate นะก็คือสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์เองมันก็จะ feel คล้ายๆกันแต่นี่ก็จะเล่นง่ายกว่านั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของตัวละครตัวใหม่อย่าง Cyrene ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่ง patch นี้ผมเปิดนางแน่นอนนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะแล้วก็ต่อมาสำหรับกิจกรรม patch นี้ก็มีเพียงแค่กิจกรรมเดียวก็คือกิจกรรมนี้เลยนั่นเอง ซึ่งก็เป็นกิจกรรมพนันแมว <laughs> เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นชาว Star Rail หลายๆคนค่อนข้างที่จะงอมแงมกับโหมดนี้มากเลยนะเพราะมันค่อนข้างที่จะแอบพนันนิดนึง <laughs> ว่าก็เป็นประมาณนี้กันสำหรับ gameplay คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมทั้งหมดของ patch นี้กันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมของ patch 3.7 เนี่ยมีอะไรกันบ้างอะเนาะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในทางฝั่งของ YouTube Official แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมด patch นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับ patch 3.7 ทางฝั่งของกิจกรรมแรกก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมเติมเงินฮะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเติมเงินในตามที่ยอดมันกำหนดเอาไว้เนี่ยคุณก็จะได้ทางฝั่งของไอ้เจ้าธนูนี้ไปเลยนะก็จะเป็นธนูที่เอามาประดับทางฝั่งของตัว Cyrere แหละ ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งใน costume เหมือนกันฮะ ซึ่งก็นั่นแหละตัวลูกรักกันเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ต่อมาทางฝั่งของตัว MC ของเราแล้วก็สามารถใส่ประดับบนหัวให้กับพวกตัวละคร MC ได้แล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะมีของเป็นประมาณนี้เลยมีหมวกเมม แล้วก็หมวกเอ็มโพเรียแล้วก็หมวกแมวเค้ก ซึ่งไอหมวกของเมมเนี่ยก็ต้องเติมเงินนะว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของตัวละครที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ก็จะมีทางฝั่งของโทพาสฮะที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาเนาะ ว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของคอนเทนต์ใหม่อย่างสงครามเงินตรา เอาง่ายๆฮะ มันก็คือคอนเทนต์จอศักดิ์สิทธิ์แหละ แต่รู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่ามากๆเลยเนาะ แล้วก็แอบ feel คล้ายๆ Simulate Universe แต่ก็เล่นง่ายกว่า Simulate แล้วก็ gameplay คนละแบบเลยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมใหม่เนาะ ก็จะคือพนันแมวนั่นเอง ซึ่งท่านผู้ชมในระหว่างที่เล่นอยู่เนี่ยก็สามารถป่วนทีมตรงข้ามได้ ก็คือป่วนแมวตรงข้ามแหละ สมมุติว่าท่านผู้ชมเลือกที่จะแทงแมวแมวเค้กถังขยะเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องไปป่วนทีมอื่นนั่นเอง <laughs> ไปป่วนแมวตัวอื่นเพื่อที่จะให้แมวไอ้เจ้าถังขยะของเราเนี่ยให้มันเข้าเส้นชัยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นแหละเป็นโหมดหนึ่งที่ บันเทิงดีเนาะ ต่อมานี่ก็จะเป็นระบบใหม่เนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าระบบเนี้ยมันจะถาวรหรือเปล่านะสำหรับไอ้เจ้าระบบนี้มันคือการสุ่ม relic ฮะ ซึ่งไอ้เจ้าระบบเนี้ยทุกครั้งที่เราสุ่ม relic เนี่ยมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะพอใจกับ op ที่มันให้มาเนาะ ซึ่งมันก็จะเอา op ที่มันตรงกับตัวละครตัวนั้นมาให้ ซึ่งมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆแหละ ซึ่งมันก็ต้องใช้ตั๋วไอ้นี่ไอ้ตั๋วเนี้ยนะ ไอ้ตั๋ว120 กว่าอันเนี่ย ซึ่งมันก็ต้องใช้ในการ reroll ในการพวก relic พวกนี้เนาะ ซึ่งเราก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะพอใจอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้า relic เนี่ยไอ้สุ่ม relic เนี่ยมันจะอยู่ถาวรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูแกต่อไปนะถ้าอยู่ถาวรมันก็ดีฮะ ซึ่งไอ้เจ้า relic สุ่มเนี่ยมันก็จะอยู่ถึง 40 วัน สมมุติว่ามันหลังจากมันผ่าน 40 วันไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไอ้พวกเจ้า relic ที่เราสุ่มมาเนี่ยมันก็จะเป็นของเราไปเลยนั่นเองเนาะ ซึ่งไอ้เจ้า relic ที่สุ่มมาเนี่ยมันจะมีล็อกแบบพิเศษนะก็คือเป็นล็อกสีเขียว ถ้าสมมติผ่าน 40 วันเนี่ยเจ้าล็อกสีเขียวเนี่ยมันจะกลายเป็นล็อกปกติเลยนั่นเองอะเนาะสำหรับไอ้เจ้า relic สุ่มพวกนี้นั่นเอง ก็เป็นหนึ่งระบบที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะค่อนข้างที่จะประหยัดเวลาในการฟาร์ม relic ไปได้ในระดับหนึ่งเลย แต่อันนี้ก็ต้องไปวัดดวงกันทีว่าคุณจะได้ relic นั้นที่เป็นชิ้นดีๆหรือเปล่านะ เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับระบบใหม่ ก็โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะสะดวกสบายขึ้นเยอะฮะสำหรับ patch นี้เนาะซึ่ง patch นี้นี่เขาก็ได้ปรับอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันอำนวยความสะดวกมากขึ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ Relic Set ใหม่เนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองสำหรับ Relic Set ใหม่อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองสำหรับ Honkai Star Rail โดยรวมแล้วเนี่ยก็น่าจะไปโฟกัสทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลัก แล้วก็ทางฝั่งของคอนเทนต์ใหม่อย่างสงครามเงินตราเนาะกิจกรรมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะสำหรับ patch นี้เนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ทางฝั่งของตัว Cyrere กันหน่อยดีกว่าว่า gameplay ของนางเนี่ยเป็นยังไงกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ห้อง test ทางฝั่งของตัว Cyrere กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งดีไซน์ก็จะอิลิเซียจ๋าๆเลนเองนะ ซึ่งการมาของนางเนี่ยก็เป็นการมาเพื่อ buff ทั้งฝั่งของตัวละครวีรชนทั้งหลายนั่นเองนะพวกตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำอะเนาะ
私たちの物語は
แล้วก็สำหรับตัวไซรีนก็จะเป็นตัวละครผ่านความทรงจำแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งเลยฮะ
終わってない。
แล้วก็ Cyrere เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะพิเศษกว่าตัวละครตัวอื่นๆเลยก็คือเขามาเพื่อ buff ทั้งฝั่งของตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำอะซึ่งตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำเนี่ยก็จะมี buff ที่แตกต่างกันออกไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนั่นเอง ซึ่งก็รวมถึง MC แล้วด้วยฮะ MC ก็นับเป็นสายเลือดทองคำเช่นกันนั่นเอง ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยถ้าให้ผมอธิบายแบบนี้ก็คงเสียเวลามากๆเลย ผมจะยกตัวอย่างแค่หนึ่งตัวแล้วกัน โดยเฉพาะเป็นทางฝั่งของตัวไพนอน ถ้าไพนอนเนี่ยได้รับ buff ทางฝั่งของตัว Cyrere เนี่ยไพนอนก็จะทำการแปลงร่างจนกว่าเลือดตัวเองจะหมดนั่นเองเนาะ ก็คือแปลงร่างยาวๆสักพักเลยก็ จนกว่าเลือดตัวเองจะหมดนั่นเองเนาะถึงจะกลับร่างเดิมเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ buff คร่าวๆ ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมี buff ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ซึ่งการมาของ Cyrere นะมันเป็นการมาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัวละครวีรชนพวกนี้นั่นเองเนาะถ้าถามว่าตัวละครที่ไม่ใช่วีรชนเนี่ยมันจะได้รับ buff ไหมมันก็ได้ฮะแต่จะเป็นพวก buff เพิ่ม damage ปกติแหละกลับกันเนี่ยถ้าคุณมี Cyrere อยู่ในทีมแล้วก็ให้ทางฝั่งของมีตัวละครพวกนี้อยู่ในทีมด้วยพวกตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำเนี่ยก็จะได้รับ buff แบบพิเศษนั่นเองนะหรือเอาง่ายๆคือมันคือการ buff พวกตัวละครสายเลือดทองคำแบบอ้อมๆแหละโดยใช้ Cyrere เนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองหลักๆแล้ว Cyrere เนี่ยมันก็ต้องเล่นทางฝั่งของพวกสายเลือดทองคำอยู่แล้วสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่ง skill เทคนิคของนางเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้เองเนาะก็เป็นการกางโดเมนเล็กๆออกมานั่นเองซึ่งก็สวยอยู่พอสมควรนะก็ตอนที่นางกด
めくりましょう。永遠の1 ページを。
skill เทคนิคตัวนางก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นในระดับหนึ่งด้วยนั่นเองแล้วก็จะมีวงขึ้นรอบๆตัวนางนะซึ่งถ้าเราเข้าใกล้ monster เนี่ย monster ก็จะเข้าสู่สถานะแช่แข็งอย่างนี้เลย
安心して。私たちなら何だってでき。
เราไปลอง test กันเลยดีกว่าสำหรับตัวละคร Cyrere เนาะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มาเพื่อ buff ฮะมันเป็นตัวละครที่มัน buff damage นั่นเองเนาะสำหรับตัว Cyrere
お待たせしないよう
ซึ่งจะสังเกตได้ว่าตัว Cyrere เนี่ย ulti มันเป็น ulti แบบเก็บ stack เนาะซึ่งมันก็ไม่เหมือนตัวละครตัวอื่นแล้วเนื่องจากตัวละครตัวนี้มันต้องเก็บ stack นั่นเอง เห <laughs> มือนพวกตัวละครอย่างแคสโตไรหรือไพนอนอะไรพวกนี้เนาะซึ่ง stack ของตัว Cyrere เนี่ยมันต้องเก็บถึง 24 stack เลยฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ブランコに乗りたくなっちゃった。
ซึ่งท่านผู้ชมก็ฟังไม่ผิดแล้ว 24 stack เลย ซึ่งวิธีการเก็บ stack นั้นก็มี 2 วิธีเหมือนเดิมก็คือทำให้ทางฝั่งของตัวละครในทีมเนี่ยช่วยเก็บก็ได้ หรือทางฝั่งของตัว Cyrere เก็บเองก็ได้นั่นเองฮะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยตัว ulti ของ Cyrere เนี่ยเป็น ulti buff ทีมนั่นเองฮะ แล้วก็สามารถสร้าง damage ได้ด้วย ซึ่งหลักๆแล้วไฮไลท์ของตัวไซรีนเนี่ยก็จะมาจากตัว ulti ซะมากกว่าเนาะเอาว่าเดี๋ยวเราวนมาอีกทีตอนที่
雲を払って晴れ渡る空を。星々よ、
ulti ของไซรีนเก็บเสร็จแล้วก็แล้วกันนะ
きらめいて。
โอเค ตอนนี้ก็ stack ทางฝั่งของตัว ulti ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มละ
お待たせしないよう
ซึ่ง หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ ulti ของตัว Cyrere เนาะ ก็จะเป็นการอัญเชิญตัวนางออกมา
記憶は流れ星を待ってる。
แล้วก็จะเป็นการ buff ให้กับทีม ซึ่งลูกเล่นมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าผู้ชมกด auto มันก็จะใส่แหวนเองนะ แต่ถ้าผู้ชมไม่กด auto เราต้องมานั่งคลิกเองนั่นเอง
愛で私を心に刻んで。
เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะทำการสามารถเลือก buff ให้กับพวกวีรชนคนอื่นๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของตัวละครในทีมอื่นนะซึ่งเราก็สามารถ buff ได้ถึง 2 ครั้งเลยฮะ ซึ่งทุกครั้งที่เรากด ulti เนี่ยมันก็จะใช้ทุก 12 stack เลย ก็คือสามารถ buff ได้ 2 ครั้ง ทุก 12 stack คือการ buff 1 ครั้งนั่นเองเนาะซึ่งผมก็จะทำการ buff ทางฝั่งของตัวแคสโตไร
生と死よ、
ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง
花を咲かせて。
ซึ่งเราก็สามารถกด buff ได้อีกฮะจนกว่า stack ulti มันจะหมดเนาะ
まばたき 禁止よ。
ซึ่งแน่นอนฮะเราไม่สามารถ buff ซ้ำได้เนาะซึ่งเราก็ต้องไป buff ตัวละครตัวอื่นแทนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะสำหรับตัวละครทางฝั่งของตัวไซรีน
歳月よ、夜を見守って。愛で
ซึ่งหลังจากที่เรากด buff เสร็จตัวทางฝั่งของ Cyrene ก็จะทำการโจมตีศัตรูโดยตรงเลยนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งผู้อัญเชิญของนางเนี่ยมันก็คือตัวนางฮะเนี่ยฮะ <laughs> ตัวใหญ่มาก <laughs> feel คล้ายกับกเล็กตัสเลยตัวใหญ่เนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองผู้อัญเชิญของนางเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณหลังจากที่ตัวละครอื่นๆได้รับ buff ทางฝั่งของตัว Cyrene ก็จะมีไอคอนรูปหัวใจขึ้นนั่นเองเนาะก็หมายความว่าได้รับ buff ทางฝั่งของตัว Cyrene ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง
夜が来た。
แล้วก็ตัวละครอื่นที่ได้รับ buff ทางฝั่งของตัว Cyrene พวกนี้เนี่ยก็จะได้รับ buff แบบโดยเฉพาะไปเลยนั่นเองเนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองสำหรับตัว Cyrene เนาะก็เป็นตัวละครที่มาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัว damage โดยเฉพาะเลยฮะแล้วก็ buff ทางฝั่งของตัววีรชนโดยเฉพาะเลยนั่นเอง เอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับตัว Cyrene ก็สมกับเป็นตัวลูกรักฮะตัวละครตัวนี้เนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองฮะสำหรับตัวละคร Cyrene โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Cyrene กันหน่อยดีกว่าเนาะเริ่มจากข้อดีก่อนดีกว่าสำหรับข้อดีแรกของนางในการมาของนางก็มาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัวละครวีรชนโดยเฉพาะฮะพวกที่เป็นสายเลือดทองคำทั้งหลายนะซึ่งแน่นอนนะ ulti ของตัว Cyrene นั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทางฝั่งของตัวที่เป็นสายเลือดทองคำเนี่ยเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะคือเอาง่ายๆคือการมาของ Cyrene เนี่ยมันคือการ buff พวกตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำแบบอ้อมๆนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีต่อมาเลยก็คือตัวนางเนี่ยสามารถ buff ทางฝั่ง crit damage ได้นั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ข้อดีข้อที่ 2 แล้วก็ข้อดีข้อที่3เนี่ยก็คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีทางฝั่งของตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำหรือตัวละครที่เป็นผ่านความทรงจำเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยทางฝั่งของตัว Cyrene เนี่ย stack ulti ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามแต่ละตัวละครเนาะซึ่งมันก็จะเป็นผลพวงมาจาก passive นี้เลยฮะก็จะเป็น passive นี้เลยเนาะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนตัวละครตามนี้เลย ถ้ามีถึง 3 ตัวละครเนี่ยก็จะมี stack ulti เริ่มต้นอยู่ที่6 stack เลยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับข้อดีทั้งหมดส่วนข้อเสียของนางเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยดีกว่า ซึ่งก็เห็นได้ชัดมากเลยนั่นเอง ข้อเสียของนางเลยก็คือถ้าท่านผู้ชมไม่มีตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำหรือผ่านความทรงจำเนี่ยอาจจะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพไม่ได้ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่เพราะว่าการมาของ Cyrene นั้นเนี่ยมันมาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัวละครวีรชนโดยเฉพาะฮะมันจะทำให้ตัวละครวีรชนพวกนี้เนี่ยมันเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ นะนี่ก็คือข้อดีข้อเสียทั้งหมดทางฝั่งของตัว Cyrene เนาะโดยรวมแล้วผมมองว่ามัน must have ขนาดมันไหมสำหรับตัว Cyrene ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ must have มากขนาดนั้นเนาะซึ่งมันก็เอาไปเล่นกับตัวละครตัวอื่นนะฮะตัวละครที่มันไม่ใช่สายเลือดทองคำแต่มันก็เล่นได้เหมือนกันแต่มันจะ buff ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวละครธรรมดาเนี่ยก็อาจจะได้รับ buff แค่เพิ่ม damage เฉยๆอะไรพวกนี้เนาะแต่ถ้าเป็นทุกตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำเนี่ยก็อาจจะได้รับแบบเต็มที่ไปเลยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้โดยรวมแล้ว Cyrene เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ดีม มากๆอยู่ในระดับหนึ่งนะถ้าคุณมีตัวละครอย่างพวกตัวละครพวกวีรชนพวกนี้นะเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวละครตัวนี้ซึ่งแน่นอนนะสำหรับ patch นี้เนี่ยผมเปิดทางฝั่งของ Cyrere แน่นอนนะซึ่งผมก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมก็มี footage ด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดู footage เลยก็แล้วกันนะเนาะโอเคท่านผู้ชมนี่คือคลิปอัดล่วงหน้านะท่านผู้ชมเนื่องจาก Cyrere มาแล้วก็ขอเปิดเลยก็แล้วกันนะงบประมาณก็มีอยู่เท่านี้ ก็จัดเลยก็แล้วกันโอเคซึ่ง Cyrere ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่ดีมากเลยฮะบอกตามตรงนะซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตตัวผมจะพูดยังไงนะแต่ขอเปิดให้ได้ก่อน <laughs> โดยรวมแล้วจากที่ผมมองคร่าวๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำโดยเฉพาะเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่าตัวละครที่เป็นสายเลือดทองคำเนี่ยเขาจะได้รับในแบบ ที่มีคือแต่ละตัวละครเนี่ยจะมี buff ที่ไม่เหมือนกัน ก็จะได้รับ buff ที่มันไม่เหมือนกันไม่พอแล้วลูกเล่น gameplay มันก็จะไม่เหมือนกันด้วย โอเคซึ่งผมก็จะเปิดกว่าจะได้นางแล้วก็ patch นี้เนี่ยตู้ Cyrere เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่นานมากเลยนะปกติถ้าเป็นตู้ตัวละครอื่นๆน่าจะอยู่ประมาณสัก30กว่าวันหรือเปล่าที่แต่ตัว Cyrere นี่อยู่ประมาณ40กว่าวันเลยนะซึ่งผมก็จะเปิดนางให้ได้นะถ้ามันหลุด rate ผมก็จะไปอัดหลังไมค์ต่อหรือไม่ก็ <laughs> พอถึงเวลาอัดคลิปแล้วผมก็จะอัดหน้าไมค์ให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ยังไม่ได้เนาะก็ซัดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ประมาณก็เหลือน้อยจริงประจำตัวก็อยากเปิดนะอาจจะเปิดประจำตัวด้วยอาจจะต้องไปอัดหลังไมค์เพิ่มเนาะสำหรับตัว Cyrere โอเคยังไม่มา มายังไม่มาโอเควันนี้ก็งบประมาณเริ่ม <laughs> เหลือน้อยลง โอเคยังไม่มาโอเคอันนี้ก็10 roll ท้ายแล้ว <laughs> โอเคจัดมา ถ้าไม่ได้ก็คงไปโอ้มาวะ ไหนดูหน่อยสิ มาหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับอย่างตามอย่างที่ผมบอกก็คือผมอยากเปิดประจำตัวของนางด้วยเนาะก็ ต้องไปรุ้นอีกทีว่าเอาว่ารุ้นอันนี้ก่อนว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่า
Let's go. Let's go.
โอเคไม่หลุดตามนั่นแหละท่านผู้ชมโอเคนั่นแหละซึ่งผมก็จะเปิดประจำตัวด้วยแต่ดูจากงบประมาณแล้วก็น่าจะไม่ใช่ตอนนี้เนาะเอาไว้ครั้งหน้าก็แล้วกันนะเนาะเอาว่าก็ประมาณนี้ครับก็ตามนั้นแหละท่านผู้ชมงบประมาณที่ผมเสียไปเนาะก็ได้ตัวมาที่เรียบร้อยแล้วแต่ light cone เนี่ยผมยังไม่เปิดงั้นก็เรามาจัดกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับ light cone ซึ่งแน่นอนนะ patch นี้เนี่ยตู้ Cyrere เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ยาวมากอยู่ถึง40วันเลยโดยปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสัก30วันแต่ตู้ Cyrere เนี่ยอยู่ถึง40กว่าวันเลย ก็เป็นอีกหนึ่ง patch ที่เป็นหนึ่งตัวละครที่อยู่ยาวมากอยู่พอสมควรนะสำหรับตัว Cyrere แล้วก็ patch นี้มีการ rerun ของเราตัวละครวีรชนหมดเลยฮะแต่แค่บางตัวเท่านั้นนะเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละซึ่งแน่นอนนะหมดละ <laughs> ที่คุยไปเพลินจนหมดเกลี้ยงละอีกหนึ่งโลกูว่าเอามา <laughs> โอเคดูทรงในอัดหลังไหมอ่ะขอดู <laughs> งบเศษหน่อยดิโอเคงบเศษได้อยู่มาเรามาซัดกันต่อเลยดีกว่า ซึ่งดูจากทรงแล้วน่าจะต้องไปอัดหลังไมค์เพิ่มนะ <laughs> โอเคเอาว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันมีเพิ่มไหมมีนิดหน่อย <laughs> โคตรเลยว่ะหมดเกลี้ยงแล้ว โอเคไม่มา <laughs> เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะดูทรงก็ต้องไปอ่านหลังไมค์เพิ่มเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วก็Cyrereก็ของผมก็ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ stat โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับ stat เนาะซึ่ง light cone ที่ผมใช้ก็จะเป็น light cone 5ดาวของร้านเฮอร์ท่าเลย ว่าก็เป็นประมาณนี้ส่วน stat พวก relic ก็นั่นแหละเอามาจากสุ่มนั่นเองก็จะเป็นล็อกเขียวๆอยู่นั่นเองเนาะ ซึ่งก็ได้ออกมาในระดับที่ค่อนข้างพึงพอใจสำหรับผมนะ ก็เป็นประมาณนี้อยู่ที่ rank S ก็นั่งสุ่มจนแบบว่าใช้ตั๋วแบบครบ120อันแล้วคือแบบว่าไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ <laughs> เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ stat โดยรวมออกมาก็ค่อนข้างพึงพอใจแล้วก็โอเคกับตัว relic อยู่ในระดับหนึ่งเลยเนาะแต่ก็แน่นอนฮะก็ขึ้นอยู่กับดวงนะถ้าดวงไม่ดีก็มันก็ออกไม่ดีเลยจริงๆอะ <laughs> เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่ง patch ที่น่าจะเป็น patch ส่งท้ายของ Amphoreus และอันนี้จากที่ผมเดานะเพราะว่าณปัจจุบันผมยังไม่ได้เล่นในเรื่องก็ยังดองเค็มอยู่เหมือนเดิมโอเคก็หลังไมค์อาจจะไปเสพในเรื่องเพิ่มมาแหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ patch นี้ก็เป็น patch ส่งท้าย Amphoreus แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วผมไม่รู้ว่าจะวนกลับไปที่เพนนาโคนี่อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันโผล่มาเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันซึ่งมันก็เป็นตัวละครตัวนี้ท่านผู้ชมมันคือดาเรียซึ่งมันก็มาจากไอ้บ้านทำลายล้างอะไรสักอย่างไอ้บ้านไฟไหม้ <laughs> ที่อาเชรอนมันไปถล่มเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ผมเดาว่าอาจจะกลับไปที่เพนนาโคนี่อีกรอบหนึ่งนะสำหรับเนื้อเรื่องก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมในคลิปต่อไปถ้าเป็นไม่ได้ก็เชิญกดแชร์กันด้วยเพื่อจะทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya.